คุณโย อย่ากินแต่บุญเก่า ไม่สร้างบุญใหม่ เพราะบุญหมดเมื่อไร ก็เท่ากับหมดทรัพย์นะ ดังนั้นคนฉลาด จึงใช้บุญต่อบุญ จะเกื้อหนุนไม่ให้ตกต่ำ อะไรที่เป็นบุญให้รีบทำ อะไรเป็นบาปให้รีบทิ้ง เพราะเราไม่รู้ว่า พรุ่งนี้กับชาติหน้า อะไรจะมาก่อนกัน ดังนั้นจึงมีคำกลอนที่บอกว่า เกิดในที่ที่ดีนั้นดีแน่ เกิดในที่แย่ๆก็ดีได้ เกิดที่ดีแล้วแย่มีถมไป เกิดที่ไหนก็ดีได้ ถ้าใฝ่ดี ถ้าเรารู้สึกว่า วันดีๆเราไม่ได้มีกันได้ทุกวัน จงเข้าใจด้วยว่า วันที่เลวร้ายก็ไม่ได้มีเข้ามาทุกวันเช่นกัน มองสิ่งที่เกิดขึ้นให้เป็นพลัง มองสิ่งที่ทำให้เป็นหน้าที่ มองทุกข์ให้เป็นเพื่อน มองสุขให้เป็นกำลังใจ มองตัวเองเพื่อเป็นแรงผลักดัน อย่ากังวลกับอะไรที่ยังมาไม่ถึง มองวันนี้ ทำวันนี้ให้มีความสุขกับทุกวินาทีที่ยังหายใจอยู่จะดีกว่า เวลาไม่มีมากพอสำหรับที่จะมีแต่ความทุกข์นะ และก็จงอย่าคาดหวังว่า คนทั้งโลกจะชอบเรา เพราะมนุษย์ทุกคนมีความชอบความชังที่ไม่เหมือนกัน เราดีไม่ดี เรารู้ดี เรารู้ตัวเองดี เราจริงใจหรือไม่จริงใจ เงยหน้าไม่อายฟ้า ก้มหน้าไม่อายดินก็พอ ต่อให้เราดีแค่ไหน ก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์อยู่ดี ต่อให้คุณโยมจริงใจแค่ไหน ก็มีคนติฉินนินทาอยู่ดี เราในลมปากของคนอื่นเนี่ย อาจจะแตกต่างจากตัวตนของเราอย่างสิ้นเชิง เราในสายตาของคนอื่น อาจไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา ต่อให้แก้ไขแล้ว ก็ไม่อาจจะทำให้คนที่จงรักจงเกลียดนะหันมารักเราได้ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ ไม่มีอะไรสมบูรณ์พร้อม คำนินทาว่าร้ายเป็นของคู่โลกเสมอนะ บางคนอิจฉาเรา เพราะเราดูโดดเด่นมากกว่าเขา บางคนเกลียดเรา เพราะเราประสบความสำเร็จมากกว่าเขา บางคนใส่ร้ายเรา เพราะเรามีความสุขมากกว่าเขา อันที่จริงเนี่ยที่เขาตำหนิว่าเราไม่ดี อาจเป็นเพราะว่าเขาปิดตาไม่ยอมมองส่วนที่ดีของเรา แต่ความดีของเรามีไม่เคยลดค่าเพียงเพราะเขาเหล่านั้นไม่ยอมมอง แค่นั้นก็พอนะ ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว นี่คือสัจธรรมคนอยู่ หลายคนอาจจะสงสัยว่า ทำไมบางคนทำดีแล้วก็ไม่ได้ดี ทำไมบางคนชั่วแสนชั่ว แต่ยังเสพสุขอยู่ พระศาสดาตรัสตอบเอาไว้ว่า มันยังไม่ถึงเวลา ตราบใดที่บาปยังไม่ให้ผล ตราบนั้นคนชั่วย่อมระเริงในบาป แต่เมื่อใดบาปให้ผล เมื่อนั้นคนชั่วย่อมหลั่งน้ำตา คนทำชั่วแต่อยู่ดีมีสุขนั้น นั่นก็เพราะว่ายังมีบุญเก่า คนชั่วที่ยังมีบุญเก่าห่อหุ้มอุ้มชูอยู่ ก็เหมือนเดินบนฐานแดงที่มีขี้เถ้ากลบอยู่ แต่ถ้าเมื่อใดที่บุญเก่าของเขาหมด เขาต้องเดินบนฐานแดงที่ไม่มีขี้เถ้ารองรับ กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอคุณโยม ดังนั้นจงทำกรรมดีให้มากๆนะ เมื่อมีชีวิตอยู่ มีลมหายใจอยู่ จงทำบุญด้วยตัวเอง จะได้มีบุญบารมีธรรม เพราะเมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้วเนี่ย จะได้ไม่ต้องไปขอส่วนบุญจากใคร อย่าประมาทในชีวิตนะคุณโยมนะ คนฉลาดทำเคราะห์ให้เป็นโอกาส แต่คนประมาทมักทำโอกาสให้เป็นเคราะห์ คติเนี่ยหมายถึงคนจำนวนมากนับถือศาสนา เพียงเพื่อหวังจะหนีเคราะห์ ขอโชคขอลาภ แล้วก็มองว่าการสะเดาะเคราะห์ หรืออำนาจดลบันดาลเป็นเรื่องศาสนา คนเราส่วนมาก เวลาประสบสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา ก็ไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตา หาความสบายใจ ความอุ่นใจ เพื่อเพิ่มความหวังขึ้นมา ไม่ดิ้นรนขวนขวาย แล้วก็นอนใจรอคอยความหวัง ไม่ได้มองเห็นกระบวนการของเหตุและก็ผลว่าจะแก้ปัญหาได้อย่างไร ได้เพียงแต่ความสบายใจ แล้วก็ตกอยู่ในความประมาท เมื่อไม่ได้แก้ไขปัญหา ต่อไปปัญหาก็จะร้ายแรงขึ้น จนกลายเป็นเคราะห์ไปจริงๆคุณโยม แต่ชาวพุทธผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม นับถือศาสนาเพื่อช่วยพัฒนาความสามารถที่จะเปลี่ยนเคราะห์ให้เป็นโชค บัณฑิตเปลี่ยนปัญหาให้เป็นปัญญา ใช้ปัญหาเป็นเครื่องพัฒนาปัญญา จากเคราะห์ก็กลายเป็นโอกาส ให้พัฒนาความรู้ความสามารถของตนเอง แม้ในยามที่รุ่งเรืองก็ต้องใช้เป็นปัจจัยในการในการสร้างสรรค์ยิ่งขึ้นไป เวลาทุกข์ยากเป็นประโยชน์มาก เวลาสุขสำราญต่างหากที่มักทำให้เรามัวเมานั่นเอง อย่าประมาทในชีวิตนะคุณโยมนะ จงละชั่ว ประพฤติชอบ ประกอบดี ทำใจของเราให้ใสๆนะ อยู่กับความเป็นจริง มีความสุขในทุกๆวัน เจริญพร